ครับก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ผมนายพชรพลสร้อยแสงนะครับครูที่ปรึกษาศูนย์ถาวร จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ ได้จัดกิจกรรมพ่อของแผ่นดินร9ปลานิลศิลป์ในน้ำ โดยกิจกรรมครั้งนี้ร่วมกับผู้นำชุมชน นักเรียนอสกชนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวถาปณีพนาลินนะคะครูงานโครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทนะคะลำดับต่อไปนะคะ เราจะให้นักเรียนดำเนินการต่อค่ะ
ค่ะ เรียนท่านประธานท่าน ถาปนิกกันหาวัฒนานนท์นายกเทศมนตรีตำบลถาวรคณะครูจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์นักศึกษาอสกชศูนย์ถาวรปวชรุ่นที่1และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสร้อยเพชรกิจส่วนได้เป็นตัวแทนนักศึกษาปวชศูนย์ถาวรรุ่นที่1นะคะน้ำ มีวัตถุประสงค์เป็นการอนุรักษ์พันธุ์ปลา เป็นการอยู่แบบพอเพียงและเพื่อให้เกิดความสามัคคีในกลุ่มของนักศึกษาของเรา บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรและเป็นมงคลเลิกแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานร่วมปล่อยพันธุ์ปลาตามโครงการน้อมรำลึกพระคุณพ่อของแผ่นดินในหลวงรัชกาลที่ 9 ปลานิลสินในน้ำ
นะคะที่ได้ รับเกียรติจาก คณะ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงาน ปล่อยพันธุ์ปลา สินในน้ำหรือเปล่าคะค่ะปลานิลสินในน้ำค่ะ ที่นี่คือ เรียนจะไม่เน้น วิชาการมากใช่ไหมคะเน้นปฏิบัติ เพราะ ใน สภาวะอย่างนี้ อายุของ นักศึกษาประมาณนี้ ใส่วิชาการเข้าไปก็คงจะ ได้ประมาณหนึ่งนะคะแต่ถ้าให้ในเรื่องของวิชาชีพ ก็จะเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดเพราะแต่ละท่านเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะคะที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆเหล่านี้นอกจากที่ ใส่ใจในเรื่องของการศึกษาไม่ว่าจะเป็น ที่ผอ.กศน.มาเปิดสอนที่โรงเรียน